ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะอาจารย์ออส
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเข้าบทเรียนของเรื่องของทฤษฎีการออกแบบ แล้วก็การจัดวางองค์ประกอบนะคะ อาจารย์ออสอนุชาจะพูดถึงเรื่องของโครงสร้างของการออกแบบ ว่าพื้นฐานการออกแบบเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ครับเป็นพื้นฐาน นะฮะ
ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาสอนทำครัว วันนี้มาสอนว่าถ้าเราจะวางองค์ประกอบแบบนี้ทำไมเราต้องวางจุดกระจายทำไมเราต้องวางลูกหมีตัวใหญ่อยู่ตรงกลางอะไรแบบนี้นะคะ
<laughs> ครับ การนำองค์ประกอบทางศิลปะมาใช้ในผลิตภัณฑ์
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ครับ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหมคะอย่างเช่นกระเป๋าใบนี้ว่าทำไมจุดมีจุดขาวกระจาย
ครับ
คือถ้าเป็นดำอย่างเดียวอาจจะไม่สวยนะอาจารย์ ถ้ามีจุดเพิ่มขึ้นก็จะสวยมากขึ้น
ใช่ใช่ ฮะ ฮะ
งั้นรายวิชานี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างพื้นฐานทั้งหมด
พื้นฐาน ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นใช่ไหมคะการใช้จุด
จุดเส้นรูปร่างรูปทรงต่างๆเหล่านั้น
ก็ จุดก็คือจุดแบบนี้แหละที่กระจายไปในงานออกแบบ
อ่า
เส้นต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นตัวอย่างใช่
ก็จะมี เพราะฉะนั้นเราจะประกอบไปด้วย 5 บทเรียน 5 บทเรียน
ครับ
โดยเริ่มจากบทเรียนแรกก็คือ
ครับ ครับ ทัศนธาตุซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานแรกเลยของงานศิลปะนะครับ
ทัศนธาตุ เริ่มตั้งแต่จุดเล็กๆจุด
ครับมันจะมาสร้างเป็นเส้นมันจะต่อเป็นเส้นแล้วจากเส้นกลายเป็นรูปร่างแล้วเป็นรูปทรงต่างๆนะ
ใหญ่ขึ้น อย่างไรเดี๋ยวเราก็จะต้องเข้ามาดูกันแล้วว่าไอ้ที่อาจารย์พูดถึงทัศนธาตุเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันสัมพันธ์กับความรู้สึกของเราอย่างไรสิ่งเหล่านี้มันจะมาจากธรรมชาติทั้งหมดเดี๋ยวเราจะเข้าไปถึงบทเรียนเดี๋ยวจะเข้า
เราเข้าไปว่าบทเรียนของเราเนี่ยยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเข้าไปดูว่าสิ่งที่เราพบเห็นในธรรมชาติเนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็นงานออกแบบเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ยังไงกับความรู้สึกของผู้พบเห็นก่อนแล้วก็จะเข้ามาถึงรายละเอียด
ค่ะ ค่ะเพราะจริงๆ ทฤษฎีเนี่ยมันก็สามารถจะนำไปใช้ได้จริงกับของจริงเลยแต่เรารู้พื้นฐานไว้ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าการนำพื้นฐานนั้นไปใช้กับของจริงเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้าง
นะฮะ ใช่ ครับ
ซึ่งอาจารย์จะอธิบายในบทเรียนต่อไปนะคะ
ครับครับ โอเคอ่ะ เรามาเริ่มกันในบทที่1เลยนะครับสำหรับวิชาพื้นฐานความรู้ทางด้านการออกแบบและการจัดวางองค์ประกอบ นะฮะก่อนที่เราจะ เข้าไปถึง การจัดองค์ประกอบเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า สิ่งสำคัญที่สุด ที่ทำให้ความรู้สึกของเราต่องานออกแบบเนี่ยว่าเราชอบหรือไม่ชอบหรืองานนี้สวยไม่สวยต่างๆเหล่านี้นะฮะมันจะมาจาก ประสบการณ์ นะประสบการณ์ของผู้พบเห็นงานออกแบบนั้นๆที่มันเข้ามาสัมผัสกับประสาทสัมผัสของเรา ประสาทสัมผัสเรามีอะไรบ้างมี ตาหูจมูกลิ้นใช่ไหมครับกายนี่แหละทั้งหมดทั้งปวงนี่นะฮะสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสแล้วเรารู้สึกชอบหรือไม่ชอบ นะฮะฉะนั้นเนี่ยแต่สิ่ง หนึ่งที่ทุกคนสัมผัสได้ เหมือนกัน คือธรรมชาติที่อยู่รอบตัว นะครับทุกคนจะรับสัมผัสเหล่านี้แล้วก็ มีประสบการณ์เหมือนกันเพราะว่าถ้าเรารับรู้สิ่งเดียวกันเหมือนกันมีประสบการณ์มาเหมือนกันอะไรที่มันเข้ามาเราก็ต้องตีความมันออกมาเหมือนกันนั่นคือธรรมชาติของมนุษย์ ฉะนั้นงานออกแบบต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะครับเราจะสามารถสร้างความแตกต่างหรือความน่าสนใจให้กับผู้พบเห็นเนี่ยเราต้องเข้าใจประสบการณ์ของเขา ว่าเขามีประสบการณ์พื้นฐานอย่างไร นะฮะ เราลองมาดู พื้นฐานมากๆเลยอะที่ทำให้ความรู้สึกของเราแตกต่างกันในงานออกแบบนะครับนั่นก็คือ นะฮะองค์ประกอบ พื้นฐานคือองค์ประกอบภาพกับความรู้สึกตรงนี้เป็นหัวข้อที่ผมจะพูดถึงตอนนี้นะฮะว่าองค์ประกอบภาพกับความรู้สึกเนี่ย มันทำให้ เราสื่อสาร หรือเรา สามารถที่จะรับรู้แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งต่างๆนะฮะเหล่านั้นออกไปได้เราต้องพบเห็นความรู้สึกของตัวเองก่อนว่าเรารู้สึกอย่างไรนะครับผมมีตัวอย่างของภาพต่างๆที่ผมไปถ่ายมาถ่ายอันนี้ถ่ายเองนะอาจจะ ดู เป็น อะไรที่ไม่ได้สนุกสนานตื่นเต้นเป็นวัยรุ่นเท่าไหร่นะเพราะเราถ่ายเองก็ดูตามอายุแล้วกันนะครับอันนี้เป็นภาพแรกนะฮะเราลองดูว่า เรารู้สึกยังไงกับภาพนี้ นะฮะ สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้นี้คุณดูปุ๊บคุณจะรู้สึกว่า มันสงบ มันนิ่งนะครับ มันมีความลึกลับในนี้นิดหน่อย อาจจะไม่ได้เป็นอะไรลึกลับซับซ้อนมากนักแต่เราจะรู้สึกสงบและนิ่ง นะครับเหมือนกัน นะฮะเรียกว่าเหมือนกันเกือบทุกคนเลยเพราะว่า เราสามารถที่จะรับรู้อารมณ์เหล่านี้จากประสบการณ์เดียวกัน นะครับแล้วก็องค์ประกอบก็สนับสนุนสิ่งที่อยู่ในภาพก็จะนิดหน่อยมีเมฆหน่อยนึงนะฮะพระอาทิตย์ตอนเย็นๆนะมีเรือลำหนึ่งเป็นเงามืดๆอยู่อย่างนี้นะฮะเราก็จะรู้สึกว่า มันก็เป็นภาพที่ดูแล้วก็นิ่งๆเงียบๆสงบๆนะครับ ถามว่าสวยไหม นะชอบไหมตรงนี้แหละสำคัญ นะเราจะรู้ว่าเรามันสวยไหมหรือเราชอบไหมมันต้องอยู่ที่ประสบการณ์ของผู้พบเห็นประสบการณ์ของผู้พบเห็นถ้าคนนั้นเนี่ยไม่ได้ชอบทะเลเลยเกิดมีประสบการณ์อะไรร้ายๆกับทะเลก็เห็นภาพทะเลก็อาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ชอบ แต่ถามว่าดูแล้วรู้สึกสงบนิ่งไหมจะรู้สึกเหมือนกัน นะครับ แต่ถามบางคนที่ชอบไปทะเลบ่อยๆพอเห็นภาพนี้ก็เรามันนะน่าจะอยู่ในบรรยากาศนั้นสักครั้งอะไรอย่างนี้นะฮะมันนั่นคือประสบการณ์ที่ต่างกันนะครับ ถัดไปลองดูอีกภาพหนึ่ง สงบนิ่งเหมือนกัน นะครับลองดูนะครับแต่ความสงบนี่มันคนละเรื่องกัน นะฮะแต่มันได้ความสงบเหมือนกันแต่มันเป็นคนละเรื่องนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์อีกนั่นแหละนะครับอันนี้เป็นอาจจะเป็นทางพระพุทธศาสนานิดนึงนะฮะเราจะรู้สึกว่าถ้าใคร นะฮะซึมซับกับพุทธศาสนาได้ก็จะรู้สึกว่าภาพนี้สงบนิ่งมากกว่า ถ้าคนที่เฉยๆไม่ได้อะไรกับพระพุทธศาสนามากนักพอเห็นภาพนี้จะรู้สึกว่าเขาสงบแต่เราไม่ได้สงบกับเขาอันนี้คือความต่างกันของนัยยะขององค์ประกอบแล้วก็สร้างความรู้สึกของภาพนะครับ ลองมาดูอีกภาพหนึ่ง นะ ความเคลื่อนไหวเนาะภาพนี้รู้สึกมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นนะครับทั้งๆที่เป็นสถานที่ที่น่าจะสงบ แต่องค์ประกอบของภาพลักษณะของเส้นของแสงที่มันขึ้นมาเนี่ยนะทำให้รู้สึกว่ามันมีความเคลื่อนไหวมีคนเดินไปเดินมานะฮะมีเรื่องราวมากขึ้นนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่มันสะท้อนออกมาให้เราเห็นว่า องค์ประกอบของภาพเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราที่เรามองดูนะครับลองดูถัดไปสัก 2-3 ภาพนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่า พื้นฐาน ทัศนธาตุใช้คำนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวได้พูดถึงทัศนธาตุว่าทัศนธาตุนี่คืออะไรและมันมีความสำคัญยังไงในการออกแบบนะเราดูภาพนี้เราก็รู้สึกว่า นะมันมีความแทนที่เราจะถ่ายภาพคนใสๆนั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราไปเห็นภาพหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเขา เห็นเส้นสายที่อยู่ในนี้ไหมเส้นสายที่มันสะท้อนมาจาก นะมาจาก แสงมาจากไหนไม่รู้แหละมัน ผ่านอะไรมาไม่รู้มันทำให้ แทนที่ภาพนี้มันจะสดใสเคลียร์มันไม่ใช่ละมันจะมี นะมีเงา มีอะไรต่างๆพวกนี้ทำให้มันมีเรื่องราวมีความรู้สึกว่า มันแทนที่มันจะเป็นภาพเฉยๆมันไม่ใช่ละใช่ไหมมันจะแบบความรู้สึกมันเอ้ยมันน่าค้นหาความรู้สึกมันต้องมีอะไรอยู่ในนั้นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยความรู้สึกอย่างเงี้ยหรือคนคนนี้มัน ไม่ธรรมดามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยมันทิ้งความรู้สึกเหล่านั้นไว้ให้ด้วยองค์ประกอบของภาพ นะครับถ้าเราเอาเงาของแสงออกไปเฉยๆเห็นผู้ชายคนนี้นั่งอยู่บนเก้าอี้เฉยๆเห็นว่าโปสการ์ดใสๆอย่างนี้นะเราอ่านได้เคลียร์แล้วก็จะ คนนี้เขาก็มาเที่ยวก็นั่งพักผ่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ความหมายแค่นั้น นึกออกใช่ไหมครับอันนี้มันจะทำให้เรารู้สึก แตกต่างกันนะฮะในอารมณ์ ก็ทัศนธาตุเนี่ย บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินว่ามันคืออะไร นะฮะถ้าความหมายของมันจริงๆแล้วเนี่ยในทางศิลปะเนี่ยคำว่าทัศนธาตุเนี่ย ทัศนะก็คือสิ่งที่เรามองเห็น ใช่ไหมครับธาตุเนี่ยคือสิ่งที่เล็กที่สุดที่มันประกอบเป็น สิ่งของสสารหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดที่มันประกอบกันขึ้นมา ก็หน่วยที่เล็กที่สุดที่เรามองเห็นในงานศิลปะนั่นแหละจะเรียกว่าทัศนธาตุ นะฮะทัศนธาตุเนี่ยมันถูก แยกออกมาเป็นอะไรบ้างนะฮะเขาจะพูดถึงว่า สิ่งที่เล็กที่สุดที่สามารถมองเห็นได้ด้วยสายตาทางงานศิลปะก็จะมีคืออะไรจุด ใช่ไหม จุดเนี่ยเล็กที่สุดแล้วนะฮะถ้าเรามองเห็นเรา ก่อนที่เราจะทำงานศิลปะเราก็ต้องจุดลงไปอ่ะแต่จากจุดเนี่ยจุดหลายๆจุดเนี่ยเอามาเรียงต่อกันเนี่ย เขาบอกว่าอธิบายไว้ว่าเอาจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกันมันก็กลายเป็นอะไรเส้นใช่ไหมลักษณะของเส้นเนี่ยถ้ามัน เป็นเส้นของมันไปมันก็ไปของมันเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ ต้น เจอปลายจุดแรกนะต่อเป็นเส้นต่อเป็นเส้นนะฮะมาบรรจบกันเมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นรูปร่างขึ้นใช่ไหมมันจะกลายเป็นรูปร่างจะเป็นวงกลมสามเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมจุดต้นต่อกันไปจุดปลายเจอกันปั๊บมันก็จะกลายเป็นรูปร่างนะฮะแล้วรูปถ้าเป็นลักษณะของสองมิติที่เราเห็นเราสร้างมันขึ้นมามันก็คือรูปร่างนะครับหรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า shape นะครับ และเมื่อ ต่อจากนั้นถ้ามันมีลักษณะเป็นสามมิติขึ้นมารูปร่างนั้นนะมีแสงกระทบตกแสงเงาอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสามมิติขึ้นมามันก็กลายเป็นรูปทรง นะ สี่อย่างนี้คือทัศนธาตุในงานศิลปะ พอเรามาถึงงานออกแบบของเราเนี่ย <laughs> นะมันก็มีพื้นฐานมาจากสิ่งเดียวกันนะครับเป็นทัศนธาตุนั่นแหละเอามาสร้างเป็นงานองค์ประกอบจากงานองค์ประกอบแล้วเราไปใช้ทำอะไรนะครับแล้วก็ สร้างความพึงพอใจหรือก็สร้างรสนิยมรสนิยมสำคัญนะในงานออกแบบเนี่ยมันจะมีเรื่องของรสนิยมนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยในงานออกแบบ นะครับ ในเรื่องของทัศนธาตุเนี่ยมันมีเรื่องของจุดใช่ไหมเราจะมองสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยว่ามันเป็นจุดจุดเนี่ยเป็น องค์ประกอบที่เล็กที่สุด นะในงาน ศิลปะและงานออกแบบนะครับตอนนี้เนี่ยจุดเนี่ย เมื่อเรานำจุดมาใช้ นะครับ หรือเราจะทำอะไรกับจุดเนี่ยนะฮะ โดยตัวมันเองนะโดยที่มันยังไม่มีความเป็นเส้นหรือเป็นรูปร่างรูปทรงต่อไปเนี่ยนะฮะก็เราลองมาดูสิจุดจุดหนึ่งที่เกิดขึ้น นะ จุดจุดหนึ่ง นะครับ นะสมมุติว่า ผมมีหน้ากระดาษแผ่นนี้เป็นหนึ่งกระดาษแผ่นหนึ่ง แค่มีจุดจุดเดียวอยู่บนกระดาษเนี้ยเรารู้สึกยังไง ถามนี่เหงาไหม ใช่ไหมเหงาไหมรู้สึกอ้างว้างไหมโดดเดี่ยว ใช่ไหม จะมีความรู้สึกเช่นนั้นนะครับเกิดขึ้น มีจุดจุดเดียวแต่เรามองไหมแล้วก็มองลงไปที่จุดนั้นแต่เราก็รู้สึกเหงาเรารู้สึกว่า นิ่ง มันไม่ได้ทำอะไรของมันเลย นะครับแต่เมื่อถ้าเกิดมันมี ขึ้นมาอีก นะฮะ รู้สึกเป็นไง มีเพื่อน ใช่ไหมเฮ้ยมันเริ่มทำงานละ มันเริ่มเกิดอะไรบางอย่างละเกิดความน่าสนใจบางอย่างละใช่ไหมครับ นี่เมื่อกี้ตอนเปิดรายการเนี่ยนะท่าน ดร.น้ำฝนก็บอกแล้วว่าจุดเนี่ยใช่ไหมเราจะทำยังไงมันถึงจะเป็นองค์ประกอบบนสินค้ามันมีความสนุกสนานยังไงมีความสวยงามแค่ไหนพอ เรามองจุดอันนี้ที่ผมจุดลงบนเนี่ย6จุดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรมากขึ้นละ มันพยายามที่จะทำตัวมันให้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะมันเริ่มจะกลายพันธุ์จากจุดจุดเดียวนะครับแต่ถ้า นะ ลองดูจุด จุดผมใหญ่ไปหน่อยนึงเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ จริงๆผมอยากให้มันขนาดเท่าๆกัน รู้สึกต่างกันไหม นะสองกลุ่มนี่กี่6จุดเหมือนกัน นะ เรารู้สึกต่างกันนะฮะรู้สึกว่าอันเนี้ยจะอยู่สบายๆใช่ไหมแต่กลุ่มนี้รู้สึก แหมรักกันจริงๆเลยนะมันเริ่มอึดอัดนิดหนึ่ง ใช่ไหม แค่นี้มันเริ่มแสดงอะไรบางอย่างแล้วด้วยความที่เป็นจุดยังไม่ได้ไปถึงองค์ประกอบอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู อีกแบบหนึ่ง นะ ถามว่า3จุดที่มันมีนี่คือจุดอย่างเดียวนะครับยังไม่มีเส้นยังไม่มีรูปร่างไม่มีรูปทรงใดๆเป็นแค่จุดอย่างเดียว3แบบเนี้ยที่เราวางลงไปเนี่ยมันให้ความรู้สึกต่างกันไหม เนาะมันต่างกันนะอันนี้จะแบบดูนิ่งๆเรียบร้อยนิดนึงอันนี้รู้สึกมีความ หนักแน่นนะฮะ อันนี้รู้สึกมีความสนุกสนาน มันมีความ นะฮะหลากหลายในอารมณ์นิดนึงผมไม่รู้ละนะแต่3กลุ่มเนี้ยเราจะเห็นละความรู้สึกต่างกัน นะครับแค่จุดอย่างเดียวมันก็มีอิทธิพลของมันแล้วนะครับเรามีจุดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีจุดจุดหนึ่ง ง่ายๆเลยนะครับเรามีจุด2จุดอยู่อย่างเงี้ย ถามคุณเลยว่า เรามองจุดไหน สายตาอยู่ที่จุดไหน ใช่ไหมเราจะต้องมองที่ทีมองนั้นทีถูกป่ะมองจุดนี้แล้วก็มามองจุดนี้เราไม่ได้มองจุดใดจุดหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นครับ นะ มันเกิดเส้นที่ล่องหน ใช่ไหมมันเกิดระยะระหว่างจุด2จุด มันทำให้สายตาเราเกาะระหว่างจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง นะครับนี่จะเป็น ตัวอย่าง ง่ายๆนะครับตัวอย่างนิดหนึ่งในเรื่องของจุดนะครับที่มันมีความรู้สึกต่างกันแม้กระทั่งมันยังไม่ได้ทำตัวมันเป็นอะไรเลยนะแค่จุดมันก็สามารถสร้างความรู้สึกต่างกันได้ในองค์ประกอบของงานออกแบบแล้วนะครับลักษณะของเส้นตรงแนวนอน นะฮะถ้าตามมุมนี้ก็จะเป็นแนวนอนให้ความรู้สึกอย่างไรครับ ราบเรียบนะสงบนิ่งเช่นเหมือนเราอย่างยกตัวอย่างทะเลอีกแล้วถ้าไปนั่งริมทะเลมองเห็นขอบฟ้านะจดทะเลสายน้ำมันเป็นเส้นอะไรเส้นแนวนอนนะจะให้ความรู้สึก สงบนิ่งอย่างนั้นนะครับแล้วก็ลักษณะของเส้น เมื่อพูดถึงทะเลแล้วก็มีเส้นแบบนี้เกิดขึ้น นะใช่ไหม เรียบไหม เรียบแต่ไม่เรียบเท่าอันบน ถูกไหมครับ <laughs> มันจะเริ่มมีคลื่นลมถ้าเป็นทะเลใช่ไหมเราก็จะรู้สึกถึงเอ้ยเริ่มมีคลื่นลมอ่อนๆแต่ว่าก็ยังพักผ่อนได้ใช่ไหมมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นคือมันไม่ได้นิ่งสงบนิ่งเงียบขนาดนั้นใช่ไหมครับ ต่อมานะฮะ อันนี้ก็จะแบบ มีความเคลื่อนไหวแบบรุนแรงละใช่ไหมมีความเคลื่อนไหวแบบรุนแรงลักษณะของเส้นแบบนี้มันทำให้เกิดความรู้สึก ใช่ไหมครับไม่นิ่งละมีความเคลื่อนไหวที่รุนแรงนะครับ แล้วก็ นะ เส้นโค้ง ใช่ไหมก็ความรู้สึกต่างๆไป นะครับถ้าเส้นมันเกิดความแล้วแต่นะครับความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันจะ เป็นลักษณะของเส้นแต่ละแบบที่มันเกิดขึ้น ถ้าเส้นที่มันแบบ นะ ใช่ไหมเราจะรู้สึกถึงความ มันสับสนวุ่นวายนะ นะครับ นะ อีกอันหนึ่งที่เป็นธรรมชาติที่เราไม่ค่อยสังเกต แต่ว่านักออกแบบเนี่ยจะนำมาใช้ค่อนข้างเยอะ นะครับเช่นเส้นโค้งอย่างนี้นะนี่เส้นโค้งอย่างนี้ นะครับ กับเส้นโค้งสองเส้นอย่างนี้ มันเป็นเส้นโค้งทั้งสองเส้นแต่มันกลับกันความรู้สึกต่างกันนะ ใช่ไหมอันนึงอาจจะรู้สึกถึงคนอ้วนอันนึงอาจจะรู้สึกถึงคนผอม ใช่ไหมครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเอาเส้นมาใช้ในเรื่องของการออกแบบซึ่งนักออกแบบเสื้อผ้านี่ จะเข้าใจดีเลยการใช้เส้นลักษณะแบบนี้นะมาช่วยในการ ส่งเสริม บุคลิกภาพหรือนะหรือการแก้ปัญหารูปร่างนะครับถึงขนาดมีงานวิจัยเลยนะมีงานวิจัยเรื่องลักษณะขององค์ประกอบของเส้นต่างๆพวกนี้มาใช้ในการออกแบบ เพื่อแก้ไขรูปร่างได้อย่างไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะเส้นก็มีอิทธิพลมากมายนะเห็นไหมฮะ ตัดจากเส้นก็ไปถึงของเรื่องรูปร่างรูปร่างก็ไม่ได้มีอะไรมากรูปร่างก็จะอธิบายด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วว่า มันมี รูปร่างอย่างไรนะฮะลักษณะของเส้นที่มาบรรจบกันก็จะเกิดเป็นเชฟนะฮะภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าเชฟนะครับเป็นรูปร่างเกิดขึ้นนะฮะ ในธรรมชาติเราก็จะเห็นอยู่มากมายแต่เรามักจะ ค่อนข้างเห็นรูปร่างกับรูปทรงไปด้วยกันใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าด้วยแสงเงาหรือความเป็นสามมิติมันก็จะกลายเป็นรูปทรงแต่นักออกแบบจะเอารูปร่างเนี่ยมาใช้ค่อนข้างเยอะโดยที่ตัดทอนความเป็นสามมิติออก ใช่ไหมครับอาจจะเป็นสีลักษณะของรูปร่างแบบแบนๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เอาสีเข้ามาใช้เอาน้ำหนักแต่ไม่ใช่แสงเงานะครับน้ำหนัก ต่างๆมาใช้นะครับเป็นลักษณะของสองมิติก็จะทำให้งานน่าสนใจเกิดขึ้นนะครับได้นะสิ่งเหล่านี้คือทัศนธาตุที่บอกนะครับ นี่ในเรื่องของขนาด เห็นไหมฮะนี่คือตัวอย่าง นะแล้วก็มีขนาดเล็กๆ นี่ สมมุตินะครับ ลองทำตัวอย่างให้ดู อย่างเนี้ยเราเคยเห็นลักษณะแบบนี้จากไหน ทั่วๆไปใช่ไหมอย่างที่เราสังเกตเห็นนะหัวแหวนอ่ะได้รับการออกแบบมันจะมีเม็ดใหญ่อยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆอยู่รอบๆถูกปะครับถูกปะครับอันนั้นเนี่ยก็คือลักษณะของขนาดที่ให้ความสำคัญ คือเราให้ความสำคัญกับอะไร ใช่ไหมเราก็เอาขนาด ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ นะอันนี้เป็นเรื่องของลักษณะของขนาดของทัศนธาตุนะครับในเรื่องของการสื่อสารตรงนั้น มันมีเรื่องของทิศทางนะทิศทางมันก็ว่าเราจะนำสายตาจากสิ่งไหนไปสิ่งไหน นะเช่น เส้นเราจะเห็นง่ายๆเลยอ่ะตัวอย่างนะฮะลักษณะของเส้น นะบ่งบอกทิศทาง ใช่ไหมครับ ที่เราเป็นสัญลักษณ์ต่างๆที่เรานำมาใช้ มันก็สามารถบอกทิศทางนอกจากสัญลักษณ์เหล่านี้ถ้าเราเห็นในภาพเนี่ยเราจะมีลักษณะของทิศทางที่สื่อสารทางด้วยสายตา เราจะมักจะเห็นนะคนอยู่ริมถนนนะ ถ้าเรามองอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งคนมองตามไหม ใช่ไหมเราไปยืนอยู่ สักพักหนึ่งคนจะดูอะไร เนื้อออกใช่ไหมอันนี้คือลักษณะของทิศทางที่เราต้องการสื่อความหมาย อย่างเนี้ยนะฮะเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยคุณลองยืนดูสักพักหนึ่งแหงนหน้าขึ้นฟ้าเนี่ยสักประมาณสัก1 นาที เชื่อไหมคนจะต้องรอบๆตัวคุณจะต้องหันมันมองดูตามคุณไปว่าคุณมองอะไร นะครับอันนั้นคือลักษณะของทิศทางที่มันเกิดขึ้นในงานออกแบบนะครับ อีกอันหนึ่งคือระยะ ระยะเนี่ยมันสร้างมิติให้งานออกแบบนะอย่างตัวอย่างอันนี้จะมีเรื่องของระยะให้เห็นในภาพถ่ายมันสร้างมิตินอกจากสร้างมิติแล้วเนี่ยมันสามารถยังนำสายตาของเราเข้าไปสู่สิ่งที่เราต้องการอธิบายได้ด้วยนะครับ นะผมมีตัวอย่างอย่างนี้ให้ดูนะ ลักษณะของลวดลาย ลวดลายเนี่ย นี่ไงฮะตัวอย่างนะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของเรื่องของลวดลายคือเราสามารถ เอา องค์ประกอบลักษณะของเส้นลักษณะของจุดลักษณะของพื้นผิวก็ได้นะครับหรือลักษณะของพื้นที่ว่างต่างๆเหล่านี้มันสามารถ สร้างสรรค์ให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆขึ้นได้ ถึงแม้มันจะไม่ได้เลียนแบบจากธรรมชาติแต่มันเป็นงานที่เราสามารถนำสิ่งเหล่านี้มาสร้างสรรค์ ขึ้นมาเป็นลวดลายได้นะครับแต่ในธรรมชาติก็มีนะอย่างเช่นลายม้าลายมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วเราก็นำสิ่งเหล่านี้มาใช้ในงานออกแบบก็เยอะลายเสือดาวใช่ไหมเป็นฮิตอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมัน ก็กลับไปกลับมาตามยุคของแฟชั่นอย่างเงี้ยนะครับนะพวกนี้มันเป็นลวดลายที่เกิดในธรรมชาตินะแต่เราสามารถนำสิ่งเหล่านี้มาสร้างสรรค์ในงานออกแบบได้นะ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะของทัศนธาตุคือความเข้ม นะครับความเข้มพูดถึงความเข้มหมายถึงอะไรอ่ะ ความเข้มของสีเหรอใช่ความเข้มของน้ำหนักใช่ไหมใช่ความเข้มของแสงเงาใช่ไหมใช่ใช่หมดเลย คือความเข้มที่มันต่างกันที่ผมให้เคยยกตัวอย่างให้ดูในภาพ ที่มืดกับภาพที่สว่างซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันให้ความรู้สึกต่างกัน นะครับ มืดกับสว่าง ให้ความรู้สึกต่างกันนี่คือความเข้ม ถ้าเราให้ความเข้มเราต้องการ สมมุติเราต้องการ องค์ประกอบที่ต้องการ ให้คนดูลึกลับ นะมีเรื่องราวน่าค้นหา นะ เราจะให้ องค์ประกอบนั้นนะเป็นภาพที่สว่างสดใสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือเปล่าเอางั้นไหม ไม่เนาะสว่างสดใสแล้วมันจะน่าค้นหาได้ยังไงล่ะมันต้องแบบทึมๆนิดหนึ่งใช่ไหมให้มันน้ำหนักมันเข้มๆหน่อยใช่ป่ะอย่างเงี้ยเราจะเฮ้ยดูแล้วมันน่าค้นหา นะมันน่าลึกลับอย่างเงี้ยเป็นอารมณ์ที่มันให้ความรู้สึกจากความเข้ม นะครับ ก็พอถึงตรงนี้เนี่ย เราจะมาลองทำอะไรสักหน่อยไหม นะแบบฝึกหัดนะครับผมอยากจะให้ลองสิ่งที่เราทำเนี่ยผมอยากให้เรานำทัศนธาตุในธรรมชาติเนี่ยนะลองแสดงมันออกมา ก็ลองดูนะครับเราแสดงความเป็นจุดเป็นเส้นเป็นรูปร่างเป็นรูปทรงนะฮะอยู่ในกระดาษ A4 เราจะแสดงมันออกมาอย่างไงให้คนรับรู้ตรงกับเราตรงนี้สำคัญที่สุดนะฮะ นะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ย นะจากนั้นอาจจะยากนิดนึงคือเราลองเมื่อกี้เราพูดถึงลักษณะของทัศนธาตุแล้วมันมีอะไรบ้างนะฮะมีขนาดนะฮะมีทิศทางนะแล้วก็มีพื้นที่ว่างมีพื้นผิว นะระยะนะครับลวดลายแล้วก็ความเข้ม ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างงานนะที่ผมอยากจะให้ลองดูนะลองพวกเรา ลองไปทำดูนะครับ คือหยิบทัศนธาตุ1จะเอาขนาดจะเอาจุดก็ได้จะเอาเส้นก็ได้รูปร่างรูปทรงก็ได้นะครับที่เราไปศึกษาแล้วนะแล้วก็ลองแสดงลักษณะของมัน เช่นเราจะเอาจุดมาแสดงความเป็นลวดลายบนงานออกแบบ นะหรือจะเอาเส้นมาแสดง ให้มันมีระยะ ในชิ้นงานองค์ประกอบ นะครับ นะจับให้ดีนะ ทัศนธาตุมีอะไรบ้าง มีจุดเส้นรูปร่างรูปทรง ลักษณะของทัศนธาตุมีอะไรบ้าง คือมันแสดงลักษณะอย่างไรบ้างนะ มีขนาดมีทิศทางมีพื้นที่ว่างใช่ไหม มีพื้นผิวมีลวดลายมีระยะ นะ ลองเลือกเอาก็ไม่ต้องทำทั้งหมดนะครับลองเลือกเอานะครับว่าคุณจะเอาจุดมาแสดง ระยะ หรือจะเอาจุดมาแสดงลวดลาย นะคือจับคู่เอาระหว่างทัศนธาตุกับลักษณะของมันแล้วสร้างองค์ประกอบขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้ดูแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ